สวัสดีทุกคน สวัสดีนะครับ มา โจ๊กกันก่อนก่อนกินกาแฟ วันนี้พี่พนัดจะมากินโจ๊กก่อนนะก่อนกินกาแฟ กินกาแฟก่อนเนี่ยมันไปบล็อกเฟิร์นบล็อกอาหารไม่ให้เราหิวครับตอนนี้พี่พนัดก็จะมากิน ข้าวก่อนค่อย ค่อยกิน กาแฟ เอ่อจะเพิ่มน้ำหนักหน่อยฮะครับทุกคน ไม่มีเวลาที่จะไป ตัดผมตัดผมเลยฮะทุกคนครับหน้าดำคล้ำเครียดเลยช่วงนี้ ช่วงเช้าเนี่ยแดดจะออกเยอะมากนะเก้าโมงสิบโมงก็เริ่มเย็นหน้าร้านอ่าเพราะว่าตะวันมันออกไปที่ตะวันตก อ่ามันก็จะอากาศก็จะสบาย จะตั้งหน้าร้านได้ ครับมาทานข้าวกันก่อนฮะ โจ๊ก <laughs> โจ๊กแหละ นี่ เงียบเหงามากเลยวันอาทิตย์ฮะทุกคนนี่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  สาขาของพี่รัตน์นะเป็นร้านส่งนะที่นี่มาได้เลยนะครับครับ บริการทุกวันนะครับทุกคน อะไรขายมั่งเนี่ยโอ้เบ็ดเตล็ดทุกอย่างนะที่นี่มีครบวงจรนะทุกคน มาได้เลย ไฟเช็คมีเด้อทุกคนมาได้เลยมาได้เลยทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับมาได้เลยนะครับเอาให้ครบจบที่นี่ทีเดียวนะครับทุกคนมาได้เลยพี่ประรัตจัดให้ทั้งหมดนะครับอยากได้อะไรสั่งไว้พี่ประรัตหามาให้นะครับทุกคน